สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายเตชินกลิ่นเมือง
ดิฉันนางสาววินธิดันทิสอนและคุณครูที่ปรึกษาคุณครูสุมาลีสุขทินค่ะ
พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับ พวกเราสองคนจะพาน้องๆและท่านผู้ชม เข้าฐานการเรียนรู้ที่ทางโรงเรียนเซนต์เทเรซาได้จัดทำขึ้น เพื่อพัฒนาความรู้ความเข้าใจ และสามารถคัดแยกขยะได้อย่างยั่งยืนและถูกวิธีครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พวกเราสองคนจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับขยะและการคัดแยกขยะที่ถูกวิธีค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ สร้างขึ้นเนื่องจากน้องๆโรงเรียนเซนต์เทเรซาของเราทิ้งขยะกันไม่ถูกที่ค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งฐานที่เราจะเข้าไปในเรียนรู้ในวันนี้ชื่อฐานว่า ถูกสีถูกใจใช่เลยขยะตามสีครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเข้าฐานกันเลยครับ ใช่ครับ ซึ่งฐานที่เราจะเข้าในวันนี้ชื่อฐานว่า ถูกสีถูกใจใช่เลยขยะตามสี
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พวกเราสองคนจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับขยะและก็การคัดแยกขยะที่ถูกต้อง กิจกรรมนี้นะคะ สร้างขึ้นเพื่อจะให้น้องๆทุกคนทิ้งขยะกันอย่างถูกที่ค่ะ การคัดแยกขยะและถังขยะแต่ละสี ถังขยะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่สี และมีสัญลักษณ์อยู่ที่หน้าถังอย่างชัดเจนเพื่อให้ง่ายต่อการคัดแยกขยะค่ะ
ขยะประเภทที่หนึ่งขยะทั่วไป ถังสีน้ำเงิน ขยะที่ย่อยสลายได้ยากและไม่คุ้มค่าต่อการนำมารีไซเคิล อาทิเช่น ซองขนมที่รับประทานเสร็จแล้ว จานที่แตก จานที่แตกควรที่จะห่อให้เรียบร้อยเพื่อจะไม่เกิดอุบัติเหตุต่อผู้ที่มาเก็บ ประเภทที่สองขยะเปียก ขยะที่ย่อยสลายได้ง่าย อาทิเช่น เศษผักผลไม้ เศษอาหารที่กินเหลือ
ส่วนประเภทที่สามนะคะ ถังขยะสีเหลือง ขยะรีไซเคิล ถังขยะนี้นะคะ เอาไว้ทิ้งสำหรับขยะที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ใหม่ค่ะ อาทิเช่น ขวดน้ำพลาสติก หรือกล่องนมเป็นต้นค่ะส่วนประเภทสุดท้ายนะคะ ถังขยะประเภทที่สี่ ถังขยะสีแดง ขยะอันตราย ถังนี้นะคะ เอาไว้ทิ้งสำหรับขยะที่มีเชื้อโรค หรือติดเชื้อเป็นต้นค่ะ อาทิเช่นแมสที่ตรวจ เอ ที เค ถุงมือยางทางการแพทย์ค่ะเพิ่มเติมสำหรับถังขยะสีส้ม ถังนี้นะคะ หากใครพบเห็นเอาไว้ทิ้งสำหรับขยะที่มีสารเคมีหรือสารอันตรายปนเปื้อน อาทิเช่น แบตเตอรี่ กระป๋องสเปรย์นะคะ สรุปการคัดแยกขยะนะคะ การคัดแยกขยะถือว่าเป็นประโยชน์และถือเป็นหัวใจหลักในการลดปริมาณขยะ เพราะว่าการคัดแยกขยะจะทำให้ขยะถูกส่งต่อไปในกระบวนการที่ถูกต้องและง่ายขึ้นค่ะ
ใช่แล้วครับ และในครั้งหน้าพวกเราสองคนจะมีสาระและความรู้ดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ